หนึ่งทีนะเอาสีให้เขากินแบบนี้ นี่ไงน้อง สีเขาก็จะเปลี่ยนไป เห็นปู เฮ้ยโอ้โหแล้วสีลำตัวไม่จืดด้วย โอ้โห แจ๋วปะล่ะ ลองโปะไปสีอีกผงดิ เฮ้ยนี่มันสีทองเนี่ยทองเลย โอ้โห ว้า อ่ะสักสามผงเป็นไง โอ้โหหวานแหววเลยอะสามผงอะ สามผงนี่หวานเลย เฮ้ยแต่ถ้าเฮ้ยเออหวานมันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยน้อง เฮ้ย เออหวานมันก็สวยดีเหมือนกันเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะ
โอ้น้อง
นี่ไงฟ้าแล้ว เฮ้ยก็ไม่น่าเกลียดสวยอยู่ สวยเลย เดี๋ยวมาลองดู ปึ๊บนี่ผงที่สอง เฮ้ย อุ้ย เอาแล้วมาดู นี่อ่ะชัดอันนี้ชัดนี่เลยนะครับน้องๆอันนี้ชัดมาก 4-5 ผงนะครับก็จะชัดมากเลยนะครับน้องๆก็นี่เลย <laughs> คือแบบมันสวยอ่ะน้องดูดิแล้วสีอ่ะชัดมาก สีแบบตัดกันชัดมากนะครับน้องๆถ้า โอ้เฮ้ย น้องมันสวยจริงๆนะเนี่ย โอ้ยเริ่มดำแล้วแต่ว่าน้องให้สังเกตที่ลำตัวดูดีๆเห็นปะ ลำตัวนะครับสียังไม่เสียนะ
ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อยากจะขอขอบคุณน้องๆทุกๆคน และท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่เข้ามาสนับสนุนช่อง One Happy ของพี่การ ให้มียอด sub สูงขึ้นในทุกๆวัน ก็ขอบคุณทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามมากๆจากหัวใจนะครับ ก็นะ มีความสุขมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่มีช่อง YouTube ขึ้นมาแล้วก็ได้รู้จักกับน้องๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เลยแบบอยากจะขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของครอบครัวของน้องๆนะครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลยน้องรักของพี่
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านและก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในโหมดรูปหมีระดับบูตอนใน EP ที่ 32 แล้วนะครับใช่ปะ ใช่ปะวะใช่ปะเนี่ย <laughs> ถ้าจำไม่ผิดก็ 32 นะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับมาทำสีนะให้กับลูกสัตว์นะครับในระยะสุดท้ายนะครับหรือว่าระยะที่ทำแล้วสีออกมันจะออกมาชัดเจนนะครับสัตว์ทดลองวันนี้ก็คือเจ้ากริฟฟินนะครับน้องๆโอเคครับก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากน้องๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่การด้วยนะครับแต่ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลย ปึ๊บก็สำหรับสิ่งมีชีวิตของพี่นะครับหรือว่าสัตว์ของพี่นะครับที่พี่จะแนะนำให้น้องๆทำสีกันนะครับนั่นก็คือนี่เลยเจ้าอาเจนนี่เลยนะครับเอ้ยไม่ใช่สิเจ้ากิฟฟินน้องคือถามว่าทำไมหรอมันพิเศษมากนะครับน้องรู้กันอยู่แล้วนะว่ากิฟฟินเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีสีนะครับในตัวเองอยู่3 step นะครับ step ที่1นะครับก็คือ step ลำตัวเห็นปะ step ที่2นะครับก็คือที่ปีก step ที่3คือหน้าอก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกิฟฟินที่เราผสมพันธุ์เองเนี่ยมันจะสามารถทำได้2 step นะครับแบบชัดๆเลยก็คือขนที่ปีกหรือว่าบนหัวนะครับกับที่ลำตัวแล้วก็หน้าอกนะที่มันจะแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำสีในช่วงอายุที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเอาสีอะไรดีก็เดี๋ยวพี่จะทดลองสีขาวให้ก่อนนะครับก็สีที่พี่จะแนะนำนะครับก็มีหลายสีอยู่นะแต่เดี๋ยวพี่จะเริ่มจากสีขาวก่อนนะครับก็ตอนนี้กิฟฟินของพี่นะครับเป็นลูกกิฟฟินเนาะเลี้ยงมานะครับตอนนี้ก็อายุนะครับในการเจริญเติบโตนะครับอยู่ที่ 80% นะครับก็เริ่มแรกเลยนะครับก่อนที่จะอายุโตถึง 10% ย้ำนะครับก่อนที่เขาจะโตถึง 10% ให้น้องอัดสีรองไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีแดงสีม่วงสีอะไรก็ได้นะครับให้น้องๆอัดไปเลยย้ำว่าอัดไปเลยอัดเยอะๆเลยนะอัดไปเยอะๆเลยนะครับ หลังจากที่น้องอัดสีไปเยอะๆแล้วนะครับตัวเขาก็จะมาเข้มแบบนี้เลยก็จะมีสีที่ออกเข้มแบบเหมือนของพี่เนี่ยดูดิสีเข้มแบบมากเลยนะครับตอนนี้พี่ก็อัดสีแดงมาแบบแดงแจ๋เลยนะ พอเขาอายุถึง 80% นะครับน้องๆให้น้องๆอัดสีที่2ถ้าน้องๆจะ ต้องการเปลี่ยนนะถ้าน้องๆจะอยากให้ทำให้เขาแบบเป็น2สีก็ให้มาอายุถึง 80% เนี่ยไอ้ขีดเหลืองนะครับพอโตถึง 80% ให้น้องๆทำการ save แล้วให้น้องๆลองเอาสีมาผสมดูอีกหนึ่งทีนะเอาสีให้เขากินแบบนี้นี่ไงน้อง สีเขาก็จะเปลี่ยนไป เห็นปู นี่อันนี้สีขาวนะครับเฮ้ยเป็นไงเล่าสวยปะ เฮ้ยถ้าถูกใจก็นะเอาลองไปทำดูนะอันนี้เป็นสีทดลองนะครับก็จะเป็นสีขาวนะแต่สีขาวนี่ไม่ค่อยดีนะครับพี่ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าเวลาสตัฟหรือว่าให้เขากินไปแล้วมันจะ ไปทำให้สีแดงนะครับมีแบบ เหมือนเฮ้ย โอ้หมุนได้ด้วย เหมือนแบบทำให้สีแดงแบบ มันไอ้นี่นะ ดูดิ มันแบบ มันจืดๆอ่ะ โอเคครับน้องๆก็เดี๋ยวมาดูสีต่อไปดีกว่าเพราะสีแดงพี่ว่ามันจืดไอ้สีขาว มันก็จะเป็นขาวส้มนะแต่ว่ามันจะดูจืดๆนะถ้าเป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวลองมาสีอื่นสีที่พี่แนะนำนะครับที่แบบสวยๆแล้วพี่ทำแล้วพี่ชอบมากเลยนะครับก็คือ สีดำนะ คือสีดำพี่โคตรชอบเลยว่ะ คือสีดำมันสวยมากเลยครับน้องๆเดี๋ยวลองดูมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ใครอยากได้แบบกิฟฟินนะครับสีสวยๆก็ลองทำดูเมื่อกี้สีขาวนะมันก็จะออกแบบจืดๆหน่อย มา ลอง ต่อไปเอาสีอะไรดีน้องๆ สีม่วง ม่วงเข้มม่วงเข้มม่วงเข้มโอเคเอาสีม่วงเข้มไปลองกันน้องๆไปไปไปเลยไปเลยไปเลยจะได้เห็นไปพร้อมๆกันเลย มาดูกันว่าสีไหนจะสวยสุดนะครับใส่ผงสีให้เขาแล้วกดให้เขากินปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หุ้ยสีนี้เอาเรื่องว่ะน้องเดี๋ยวลองเรียกเขาไปตรงแสง เอ้ยดีใจใหญ่เลย <laughs> มาดูเรียกให้เขามาตรงแสง เอ้ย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  เฮ้ยน้องม่วงแดง ม่วงแดงก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มาตรงนี้มาแจมแจมมาแจมแจม เฮ้ยม่วงแดงก็สวยอยู่ครับน้อง ใส่ตะกี้ ว่ะเฮ้ยท่านผู้ชม ม่วงแดงก็ถือว่าสวยอยู่นะครับน้องๆเฮ้ยโอ้โหแล้วสีลำตัวไม่จืดด้วย โอ้โห แจ๋วปะล่ะ เฮ้ยน้องดูดิ สีลำตัวไม่จืดด้วยน้องๆดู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  โอ้ใต้พุงเป็นสีม่วง ต้นขาเป็นสีม่วงปลายหางสีม่วงลำตัวก็จะเป็นแบบแดงอยู่ หน้าอกก็ยังแดงอยู่น้องๆแต่ปีกเป็นสีม่วงอุ้ยสวยดี เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย อุ้ยแต่อันนี้สวย สวยสวยสวยเฮ้ยถ้าถามว่าสวยก็อันนี้สวยเลยน้องๆอู้ม่วงแดง เฮ้ย โอ้เดี๋ยวพี่ต้องแคปภาพไปละ ต้องแคปต้องแคปเอาละไปดูสีอื่นบ้าง ตอนนี้สีขาวได้แล้วสีม่วงได้แล้ว เรามาเปลี่ยนสีกัน แต่ถ้าถามว่าในใจพี่มีสีอะไรก็ ถ้าถามว่าใจพี่เหรอใจพี่นะครับในใจของพี่เลยนะครับ พี่มีสีดำนะครับ <laughs> ถ้าใจพี่นะพี่ชอบสีดำนะ พี่ว่ามันเท่ไง สีดำนะครับแต่ว่าพี่ก็จะย้อมไปหลายๆสีให้กับน้องๆดูนะ ปึ๊บ ต่อไปก็จะเป็น เหลือง เหลือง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 ส้มไหมน้อง ใส่ไปเลย โอ้ยังไม่ชัดเท่าไหร่ โอเคโอเคแต่ว่า ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็จะออกเป็นน้ำตาลนะ เอาเฮ้ยเวรกรรมผิดตัว เดี๋ยวมานี่ เดี๋ยวเรียก อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีใจ โอ้ยอันนี้ก็สวยอยู่นะน้องมันจะออกทองทองเฮ้ยไม่ธรรมดา มานี่มานี่มานี่ เอาเฮ้ยแล้วนี่ใครเนี่ย เวล150มาทำอะไรเนี่ย นู่นนู่นมานี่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 มาหาพ่อหน่อย มาเลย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  โอเควิ่งมาแล้วเอ้ยติดนก <laughs> วิ่งมาดิ นี่มาแล้ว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  โอ้ใช้ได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 ้ โอ้ยเดี๋ยวพี่ขอใส่ skin แสงก่อน เอาแจ๋ว โอเค ปึ๊บ เฮ้ย สีทองว่ะ อุ้ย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 น้องสีทอง ดูดิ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  เฮ้ย ว่ะพี่ว่าสีแดงอ่ะเป็นสีตั้งต้นมันสวยดีนะเวลาเอาสีอื่นมาแบบ กระทบเงี้ยเฮ้ยพี่ว่ามันเท่ดีอ่ะท่านผู้ชม เอาสีอื่นเข้ามาโปะอ่ะพี่ว่ามัน สีแดงเหมือนมันจะรับได้แบบหลายๆสีเลยนะ ลองโปะไปสิอีกผงดิ เฮ้ยนี่มันสีทองเนี่ยทองเลย โอ้โห ส้มทองครับน้องๆ ส้มทองชัดเจนอันนี้ส้มทองชัดเจนเลย เฮ้ยสีทอง โอ้ my god เฮ้ยหรือว่าพี่จะเอาสีนี้ดีวะเนี่ย โอ้โหสีดำมีผู้ท้าชิงกันเลยทีเดียว เฮ้ยทีแรกก็ว่าสีส้มสวยนะไอ้สีแดงดำสวยนะตอนนี้เริ่มหวั่นไหวกับสีทองแล้วอะ เฮ้ย โอ้โหมันจะเป็นส้มๆว่ะ แล้วถ้าพี่อาจสีส้มผสมไปอะลอง อันนี้ก็จะเป็นสีแบบลำตัวส้มขึ้นนะเฮ้ยแต่ถ้าจะให้ดีนะแนะนำเป็นสีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองน้อง โอเคโอเคสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองจับ เหลืองทองเหลืองทอง เฮ้ยตอนนี้สีที่แบบ เข้าแก๊ปเหลืองทองครับน้องๆเฮ้ยไม่รู้น้องคิดเหมือนพี่เปล่านะเหลืองทองเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเหลืองทองเอาเรื่องอยู่นะ โอเคไปกี่สีแล้วเนี่ยไป2 3 สีแล้ว เฮ้ยสีเหลืองวะสีเหลืองวะสีเหลืองกับสีส้มน่าจะไม่ต่างกันนะแต่ว่าสีเหลืองพี่ว่าน่าจะสวยกว่าสีส้ม ใช่สีเหลืองก็สวยกว่าสีส้มแน่นอนครับสี yellow นะต่อไปก็เป็นลองชมพูดู โอเคชมพู <laughs> ลองไปเลยน้องสีมีเพียบนี่เลยดู สีมีให้ทดลองเยอะ น้องๆจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาทดลองไงเผื่อน้องๆดูคลิปของพี่แล้วน้องๆชอบสีไหนก็จัดไปเลย น้องรักของพี่เฮ้ย สีชมพูก็เอาเรื่องอยู่เนี่ยแดงชมพูเนี่ย เฮ้ยแดงชมพูก็สวยอยู่ครับท่านผู้ชม เหมือนเดิมใส่จะกินแสง เฮ้ยแดงชมพูก็สวยอยู่นะ เฮ้ยพี่ว่ามันสวยอยู่เลยแหละ น้องๆเฮ้ยกินใหญ่กินใหญ่เร็ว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 มาให้น้องดูหน่อยเผื่อน้องๆจะเอาไปทำไง เอาละเผื่อท่านผู้ชมแบบจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปทดลองเองนะก็นี่เลยดูคลิปของพี่แล้วเห็นเลยนะครับว่าสีไหนสวยนะ เดี๋ยวทดลองให้ดูเลยนี่ทดลองให้ดูไปพร้อมๆกันเลย โหแต่ว่าสีพวกสีชมพูนี่สีแดงสีเดิมสีตั้งต้นนี่มันจะไม่ลดลงไปเลยนะ เฮ้ยดูดิ โอ้ ถ่ายรูปถ่ายรูป นี่เป็นหลักฐาน เฮ้ยดูดิน้อง โอ้ my god อันนี้แค่2ผงนะครับถ้าจะให้ดีนะ2ผงกำลังดีเลย เพราะว่าสีที่ลำตัวมันจะได้เปลี่ยนไปไม่มากนะ เฮ้ยแต่ก็โคตรสวยเลยอะ เฮ้ย สายหวานต้องชอบนะ เอ้ย ถ้าแบบคนไหนแบบอยากได้สีสวยๆนะเฮ้ยแดงชมพูว่ะ มีว่ะน้องสีชมพูว่ะ อ่ะสัก3ผงเป็นไง โอ้โหหวานแหววเลยอะ3ผงอะ3ผงนี่หวานเลย เฮ้ยแต่ถ้าส่งผมจะสวยกว่านะสองผงสองผงพี่ว่าโอเคเลย ไม่ชัดแล้วก็ไม่เข้มจนเกินไปนะสองผง สองผงนี่โอเคเลย เอ้ย โอเคน้องมาดูสีถัดไปดีกว่าเฮ้ยชอบสีไหนกันล่ะท่านผู้ชม เอ้ยแต่ถ้าน้องแบบอยากจะพลิกแพลงนะครับหรือว่า อยากจะดัดแปลงนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ก็คือใช้วิธีการ ย้อมสีตอนช่วงแรกเกิดนะครับให้เป็นสีขาวสีเขียวสีเหลืองสีอะไรก็ได้นะแล้วแต่ น้องๆจะแบบลองทำเลยนะถ้าสีส้มก็จะเป็นแบบนี้นะสีส้มเห็นปะ <laughs> ส้ม เฮ้ยต่อไปเอาสีอะไรดีเมื่อกี้สีอะไรสีชมพู สีม่วงสีแดง ต่อไปก็เป็นสีฟ้า โอเคลองสีฟ้าดูท่านผู้ชมไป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 วิ่ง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  สีฟ้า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  ปึ๊ก แต่ดูโอ้ยโอ้โหสีฟ้าไม่ติดน้อง โอ้โหสีฟ้าไม่ติดเลยครับน้องๆ เหมือนว่าแต่ละสีก็ขึ้นอยู่กับความเข้มของสีด้วยนะ เหมือนสีฟ้าจะไม่ติดเลยครับน้องๆจะทำให้สีปีกจืดไปด้วยเนี่ย ว่าสีฟ้าไม่ work นะครับน้องๆอย่าทำนะสีฟ้า สีฟ้าไม่แนะนำเลยครับท่านผู้ชมครับดูดิ มืดเลย สีฟ้าไม่แนะนำครับน้องๆโอ้โหเฮ้ยดู สีฟ้าจะออกเป็นสีเทาๆนะ สีฟ้าจะออกเป็นสีแบบแนวเทาๆนะน้องๆดูสิ เนอะใช่ไหมน้องๆสีฟ้านี่มันออกเป็นสีเทาเฉยแต่ว่าลำตัวนะครับให้น้องๆสังเกตที่ลำตัวนะสีลำตัวจะไม่ค่อยซีดลงไปนะแต่ว่าสีขนน่ะเป็นสีเทาชัดเจนเลย อะไรว่าอัดสีฟ้าแต่ได้สีเทาคืออะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยแต่ก็เฮ้ยแต่ว่ามันก็เฮ้ยมันก็สวยดีนะ เฮ้ยแต่เฮ้ยว่ะมันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยน้อง เฮ้ย ว่ะมันก็สวยดีเหมือนกันเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะ เฮ้ยแคป สีฟ้า สีฟ้าก็ไม่ได้แย่นะครับท่านผู้ชม อ๋อเหมือนว่าถ้าอัดหลายผงก็มันอาจจะทำให้สีตัวจืดนะแต่มันจะทำให้ปีกนั้นออกมาเป็นสีฟ้าได้มากขึ้นนะนี่ไงสีฟ้าแล้ว แต่อัดมากเกินสีตัวมันจะจืดไงเดี๋ยวมันจะไม่สวยเนาะ นี่ไงเริ่มฟ้าแล้วเริ่มฟ้าแล้วแต่ว่าพออัดหลายๆผงเข้ามันทำให้สีแบบหน้าอกมันซีดไง เหมือนว่าเราจะต้องใช้สีที่มันแบบมีความเข้มสูงนะ ต้องใช้สีที่มันแบบมีความเข้มสูงนะครับน้องๆมันถึงจะแบบโป๊ะบะแล้วเห็นผลเลยอะโบ๊ะบะแล้วเห็นผลนะ ต้องเป็นสีที่มีความเข้มสูงนะ ลองไปสัก5ผง ว่ะท่านผู้ชมเอ้ย เฮ้ยฟ้าแล้วอะ ฟ้าแล้วน้อง นี่ไงฟ้าแล้ว เฮ้ยก็ไม่น่าเกลียดสวยอยู่ สวยเลย โอ้โห สวยเลยน้องๆสวยสวยสวย โอเคแจ๋วเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยสวยดีโอเคครับน้องๆมาดูสีถัดไปดีกว่าเฮ้ย เข้าท่าเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเอาทุกสีเอาทุกสีทดลองให้น้องๆเห็นเลย นี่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  นี่เดี๋ยวพี่เป็นหนูทดลองเองอุ้ย มาเลยชอบสีไหนก็อย่าลืมไปจัดการเลยนะครับน้องๆแต่ว่ากิฟฟินเนี่ยข้อเสียของมันคือโตช้ามากนี่ขนาดพี่ใส่โยโย่ให้ยังโตช้า ขนาดเราปั๊มเร่งการโตอะรอบละ 1% เองนะครับน้องๆสีต่อไปตรงนี้หมดแล้วเอาเป็นสีอะไรดีท่านผู้ชม สีอะไรสีอะไรอยากได้สีอะไรเม้นมานะครับน้องๆหรือว่าน้องๆชอบสีไหนก็อย่าลืมเม้นกันมานะครับน้องๆอย่าลืมเม้นกันมานะ orange พี่มีอะไรวะ ไม่ใช่ orange นี่หว่า สีส้มว่ะ โอเค ลอง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ orange อันนี้ orange โอ้โหซื้อผิดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองสีน้ำเงินก่อนละกันน้องๆนี่พี่ว่าน้ำเงินนี้น่าจะติดแบบเข้มปิดกันเลยทีเดียวนะ น้ำเงินนี่น่าจะติดแบบเข้มจัดเลยอะ ลองดูลองดูลองดูน้ำเงินนี่น่าจะเข้มมาก อุ้ยดอกแรกออกสีม่วงนะครับอุ้ยอุ้ย ดอกแรกออกแบบ เขาเรียกว่าสีอะไรอะสีแบบเนี้ยสีบานเย็นปะ เฮ้ยสีบานเย็นปะเนี่ย โอเคน้องเดี๋ยวพี่จะเรียกเขาไปตรง ที่มีแดด เหมือนสีออกแนวบานเย็นนะโอเคน้องๆเดี๋ยวพาเขาไปตรงที่แบบแสงแดดจ้าๆแล้วกัน วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป มาแล้ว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  นี่นี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ โอ้ my god อันนี้หนึ่งผงนะครับหนึ่งผงก็จะออกเป็นสีนี้นะ เดี๋ยวมาลองดู ปึ๊บนี่ผงที่สอง เฮ้ย อุ้ย เอาแล้ว ถ่ายรูปดิ เฮ้ยผงที่สองเริ่ม โอ้โห ปีกเงาวับเลยน้องๆ ปีกเงาวับเลยว่ะ เฮ้ย อันนี้สองผงนะครับอันนี้ผงที่สองนะ ผงที่สองนะครับผงที่สอง มาดูผงที่สาม โอ้โหเริ่มเข้มว่ะเริ่ม อุ้ย โอ้โหพี่ตะลึงเลยว่ะ นี่ผงที่สามครับท่านผู้ชม ว้าว ผงที่สามน้องๆมาดูผงที่สี่ โอ้โหเริ่มแบบ ถ้ามองภายนอกนี่ยังเป็นม่วงๆอยู่นะแต่ถ้าแบบในจอภาพแบบนี้ก็เริ่มออกน้ำเงินแล้ว มาดู นี่อ่ะชัดอันนี้ชัดนี่เลยนะครับน้องๆอันนี้ชัดมาก 4-5 ผงนะครับก็จะชัดมากเลยนะครับน้องๆก็นี่เลย น้ำเงินแบบชัดเจนเลยนะ 4-5 ผงนะครับน้องๆก็จะออกมาเป็นสีน้ำเงินแบบชัดเจนเลยนะระดับความเข้มนี่ก็นะอยู่ที่น้องๆแบบจะเลือกเลยนะครับว่าอยากให้เข้มประมาณไหนเนาะเข้มมากก็ใส่มากนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าอยากแบบได้แบบกลมกลืนแบบสีสวยๆก็ใส่สัก 2-3 ผง3 ผงกำลังดีนะพี่ว่า3 ผงกำลังดีเลย โอ้ อันนี้ชัดเลย เฮ้ยอันนี้ชัดเลยอันนี้แบบชัดแบบ น้ำเงินชัดแจ๋วเลย พี่ถ่าย <laughs> เก็บหลักฐานเอาไว้พิสูจน์คดีนี่ไง แจ๋ว โอเคมาดูสีถัดไปกันดีกว่าครับน้องๆโหเฮ้ยตอนนี้พี่เลือกไม่ถูกเลยอะเพราะว่าโอ้โหสวยทุกสีเลย โอ้โหเฮ้ยเครียดเลยว่ะ <laughs> เครียด เฮ้ยน้องตอนนี้คือโอ้โหเฮ้ยพี่เครียดเลยว่ะตอนนี้เครียดเครียดจริง มันสวยทุกสีเลยว่ะ <laughs> เนาะ เฮ้ยสวยทุกสีเลยอะเอาไงดีวะเนี่ยโอ้โห เริ่มวิตกกังวลแล้ว บ้าเอ้ยเล่นออกมาดีขนาดนี้ ต่อไปเอาเป็นสีขาวเราลองแล้ว silver ลองแล้ว yellow เราลองแล้วนะครับต่อไปก็เป็นสี สีไหนดีว่าน้องสีมันคงต้องเป็นสีเข้มๆอ่ะนะ เดี๋ยวพี่ขอทดลองเป็นสี เขียวใช่เขียวยังไม่ได้ลองลืมสีเขียวไปได้ไงเนี่ย อันนี้คือเขียวอ่อน สีเขียวน่าจะไม่ต่างจากสีฟ้านะให้พี่เดานะ โอเคใส่ไปเลยปั๊บดอกแรก ดอกแรกก็จะออกเป็นส้มๆโอ้ยทำไมมันส้มจังวะอาจสีเขียวแล้วไงออกเป็นสีส้มวะเนี่ย โอเคลากมาลากมา อาจสีเขียวจะออกเป็นสีส้มเฉยอ่ะท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยน้องๆมีความคิดเห็นยังไงก็เม้นไว้ด้วยนะชอบสีไหนก็สามารถเม้นบอกไว้ใต้คลิปเลยนะครับน้องๆอย่าลืมนะชอบสีไหนอย่าลืมเม้นกันไว้นะครับ พี่อยากรู้เหมือนกันว่าน้องๆชอบสีไหนกันนะเฮ้ย ไอหมอนี่มันออกสีส้มเฉยเลยว่ะพี่อัพสีเขียวให้มันแต่อาจ อุ้ย เฮ้ย บ้าเฮ้ยทำไมมันออกสีทองวะ เฮ้ยมันออกสีทองอะ สองผงนะครับสองผงเป็นสีทองนะครับน้องๆเฮ้ย เฮ้ยสองผงเป็นสีทองท่านผู้ชม เฮ้ยสองผงเป็นสีทอง ชัดเจนเลยเนี่ย ชัดเจนกว่าสีเหลืองอีกอะ โอ้โหเครียดเลยกูเครียดเลย <laughs> สองผงเป็นสีทอง สามผงเริ่ม เขียวว่ะแต่ยังเขียวไม่ชัดครับน้องๆนี่พี่ให้ดูพี่ดู เฮ้ยแต่ก็เริ่มเขียวแล้วน้องดูดิดูดิดูดิเห็นปะดูจากใต้ตัวนะครับขนใต้ตัวใต้ท้องนะครับแล้วก็ขนที่ น่องนะครับหรือว่าน่องหลังเนาะเฮ้ยลำเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยมันเริ่มสวยว่ะ พี่ปรับภาพเป็น epic เลยไหม เอาแบบ epic เลยให้น้องเห็นแบบชัดๆเลยถ้าเป็นระบบ Android นะครับย้ำนะครับว่าถ้าเป็นมือถือระบบ Android ภาพมันจะสวยกว่านี้นะน้องๆ โอ้โห อุ้ย ย้ำอีกทีนะครับน้องๆถ้าเป็นมือถือระบบ Android สีมันจะสวยกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะว่า Android เนี่ยเขาจะให้เม็ดสีที่มีความแบบ เป็นประกายมากกว่านะครับน้องๆย้ำอีกทีนะครับถ้าเป็นระบบ Android สีมันจะเป็นประกายมากกว่านะหรือว่าจะสวยกว่านั่นเองคือ Android นะสีมันจะเข้มกว่าระบบ iOS นะครับถ้าเป็นระบบ iOS สีเขาจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะเม็ดสีนะครับที่เขาแบบให้มานะ โหสวยว่ะ อะไรครับเนี่ยเครียดแล้ว <laughs> คือแบบมันสวยอะน้องดูดิแล้วสีอะชัดมากสีแบบตัดกันชัดมากนะครับน้องๆถ้าอายุเขาถึง 80% นะครับสีก็จะตัดแบบชัดเจนนะอย่างที่น้องๆเห็นตรงนี้เลยนะครับสีชัดเจนมากตัดแบบชัดเจนนะ ตัดชัดเจนนะครับชัดเจนแบบว่าไม่เลอะเทอะนะครับถ้าผสมทำตอนเด็กๆอ่ะมันอาจจะเลอะเทอะนะแต่ตอนนี้เหมือนกับว่ามันโตจนแบบได้อายุของมันแล้วนะครับก็ทำให้สีของมันแบบออกมาแบบชัดเจนมากๆเลยนะดูสิ โอ้โห คือชัดซะยิ่งกว่าชัดอะน้องๆ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ดูดิ มันส้มเขียวอะมันชัดมากครับท่านผู้ชม คือแบบสวยแล้วก็ชัดเจนมากนะ โอ้โห ยังกับสีบัคในออนไลน์เลยอะเหมือนสีบัคที่เขาทำขายกันเลยนะครับน้องๆ เฮ้ย สีมันตัดกันแบบชัดเจนเหมือนตอนที่เขาทำขายกันเลยอะ โอ้ my god สวยจัดสวยจริง โอ้โห มาลุ้นกันดู <laughs> ชอบสีไหนก็จัดเลยน้องๆ มาดูสีต่อไปกันดีกว่าครับท่านผู้ชม วิธีนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะ วิธีนี้นะครับ ทำได้กับสัตว์ทุกตัวเลยนะครับ แต่ว่าช่วงอายุอุ้ยเกมเด้งโอ้ยเกมเด้งช่วงอายุของไดโนเสาร์นะครับที่เราจะทำสีเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะความชัดนะครับของแต่ละสายพันธุ์ก็ต่างกันนะครับน้องๆ ดังนั้นนะครับ ก่อนที่น้องๆจะทำสีก็ให้น้องๆนะครับทำการ save ไปก่อนนะ มันจะชัวร์กว่านะครับท่านผู้ชมครับ โอเค เมื่อกี้สีเขียวต่อไปก็สีอะไรดีเนาะ น้ำเงินแล้วเขียวแล้วอ๋อลืมสีดำกันไปเลยน้องๆ สีดำสีดำ นี่นะครับ black โอเคจัดไป5ผงโอเคอันนี้ก็จะเป็นสีสุดท้ายแล้วนะครับที่พี่จะทดลองให้กับน้องๆดูนะแล้วก็น้องๆนะครับก็ลองไปชั่งใจดูอุ้ย อุ้ย บ้าเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยผิดตัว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  สีดำก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยน้องๆเฮ้ย โอ้โหสีดำก็ดุเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวพี่ลากมาก่อนลากมาก่อนลากมาก่อนโอ้ยตอนนี้คือพี่เครียดมากเลยน้องมันสวยมันสวยอะ โอ้ยสีดำก็เอาเรื่องอยู่นะครับน้องๆเนี่ย ถ้าแบบน้องๆแบบอยากได้แบบเหลือบๆนะครับแบบน้องๆบางคนอยากได้สีที่มันแบบเหลือบๆไม่แบบไม่ชัดจนเกินไปสีนี้ก็โอเคอยู่นะ แดงเลือดหมูว่ะ แดงเลือดหมู เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย อันนี้แบบ สีดำนะครับน้องๆสีดำย้อมไปสองผง สองผงนะครับสีดำย้อมไป2ผงนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวพี่แคปก่อน นี่น้อง สีดำนะครับย้อมไป2ผงนะครับก็จะออกมาเป็นเหลือบๆนะครับมันไม่ดำจนเกินไปนะแต่ข้อดีนะครับที่ลำตัวน้องมองลำตัวกับหน้าอกยังเป็นสีแดงเข้มอยู่นะ โอ้โหเฮ้ย น้องมันสวยจริงๆนะเนี่ย โอ้ยเริ่มดำแล้วแต่ว่าน้องให้สังเกตที่ลำตัวดูดีๆเห็นปะ ลำตัวนะครับสียังไม่เสียนะ สามผงนะครับสียังไม่เสียนะสามผงนะครับคือลำตัวยังชัดเจน ตอนนี้ยังชัดเจนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสีตัวหรือสีหน้าอกนะยังเป็นแดงเข้มแบบเรืองแสงอยู่นะครับโอ้โห แดงเข้มแบบสะท้อนแสง ชิปหายสลบ <laughs> เฮ้ยพี่อัดเยอะเกินไปสลบเอ้ยแต่ถ้าสามผง น้องดูสามผงจะทำให้ลำตัวนะครับออกจะเป็นสีจืดๆนะก็ไม่แนะนำนะครับสามผงนะให้อัดไปแค่2ผงนะครับกำลังดีนะโอ้โหสลบเลยงานเข้ากันเลยทีเดียวโอ้โห สลบสลายกันเลยทีเดียวก็อ่ะ มาสรุปกันนะครับน้องๆก็เราย้อมไปหลายสีอยู่นะครับน้องๆก็เอาเป็นว่าน้องๆชอบสีไหนก็ลองไปทดลองดูนะส่วนพี่นะครับตอนนี้คือเครียดแล้วเพราะว่า โอ้โหน้องมันสวยทุกสีเลยอะ่ะเดี๋ยวพี่ลงต้องไปดูภาพที่พี่แคปไว้แหละว่าสีไหนแบบพอจะ เข้าแก๊ป <laughs> โอเคครับน้องๆก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่การด้วยนะครับก็สำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆก็มาทำสีบัคให้น้องๆดูประมาณนี้แหละเผื่อน้องจะชอบนะเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เล็บยาวพี่ยังไม่โตเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวขอ ลองทำเล็บยาวหน่อยซิเล็บยาว 98% และเกือบโตสุดแล้วเล็บยาวของพี่นะครับเป็นฟ้าขาวนะ นี่น้องๆเห็นป่าฟ้าขาวนะครับนี่ ฟ้าขาวแบบชัดเจนเดี๋ยวพี่ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลองเอาสีดำนะครับเพราะเดี๋ยวพี่ต้องรีอยู่แล้วแหละ เอาสีดำ มาโปะสักหนึ่งดอกนะครับ แถมสีม่วงด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวลองเอาสีดำโปะหนึ่งดอกนะครับตอนอายุ 98% มาดูกันว่าอายุ 98% เป็นยังไงโอ้โหไม่สวยเลยน้องเลอะเทอะ <laughs> อย่าเลยอย่าเลยสีเดิมสวยอยู่แล้วโอเคครับก็สำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสไปโนสีก็สวยนะโอ้ <laughs> โอเคครับแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ